ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไท ครั้งนี้นิทานอีสปแสนสนุกสองภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Dog and the Shadow. A dog accidentally found a piece of meat. It took the meat home. While the dog was crossing the bridge, it saw its own reflection on the water. The dog thought that the reflection was another dog with a bigger piece of meat in the mouth. The dog wanted that meat, so it jumped into the water. In the meantime, it happened to open its mouth. The meat fell into the water and disappeared. The dog just paid a big price for its own greed. Moral of this fable: the greed will make you lose the fortune.
นิทานอีสปเรื่อง หมากับเงา หมาตัวหนึ่งไปเจอก้อนเนื้อชิ้นหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ มันรีบคาบเนื้อชิ้นนั้นกลับไปกินที่บ้าน แต่ขณะที่กำลังเดินอยู่บนสะพานข้ามลำธาร มันก็เหลือบลงไปมองเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่บนผิวน้ำ แล้วเข้าใจผิดว่าเงานั้นคือหมาอีกตัวหนึ่งที่กำลังคาบชิ้นเนื้อก้อนใหญ่กว่าของมันอยู่ในปาก เจ้าหมานึกอยากแย่งชิ้นเนื้อมาจากหมาตัวนั้น จึงกระโจนลงไปหาเงาที่อยู่ในน้ำ แต่ระหว่างนั้นมันเผลออ้าปากจนเนื้อที่คาบมาร่วงลงน้ำและจมหายไปเลย ดังนั้นมันจึงต้องเสียลาภก้อนใหญ่ที่เพิ่งได้มาเพราะความโลภของตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย